คือมันลองบีบสิลูก ห้ามห้ามเอาด้านราคาออกนะคะ
<laughs>
เนี่ย
อันนี้คือตัวอะไร
นี่มันเนี่ยอยู่ในนี้ดู
อันนี้คือตัวอะไรครับ
ด้วย
โอ้อ๋อ
ก็เนี่ยพวกนี้อันนี้แบบ
อันนี้ก็ slow เล็กๆแต่ slow มากเลย
อืม อ่ะ กินลองชิมไหมลูก
แล้วก็จะมีอันนี้
อืมลองกัดสักคำ
อันนี้ slow
ไอ้ลอน เมลอนยังไม่เหมือนแอบห่วงอ่ะ
อืม
เหมือนแอบ เออเหมือนแอบห่วงไอ้
พี่ฝนอันนี้มีอันเล็กอยู่ข้างในไหมอะ
อันนั้นมีแต่ว่าอันสีชมพูไม่มีเขาใส่แพ็กเกจผิดตอนผลิตแบบมันแบบ
ไหนน้องเฟิร์นบิดมาสิ
อ๋อ
เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนตัว
บีบเลย อ่ะลองดูเลยบีบเลยลูก
ตัวแลเหมือนเหมือนเหมือนเบดดอที่พี่ฝนไม่มีปากจำไหมเนี่ยแหละจะเป็นอันนั้นเลย
อ๋อ อ๋อคือเหมือนทำผิดแล้วกลายเป็นแรเลย
ใช่ใช่กลายเป็นแบบแปลกไปเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยคุณแม่อันเนี้ยมันมีอันเล็กอีกข้างในอะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเหรอคะ
ใช่
มันเป็นมินิที่พี่น้อย
อืม
เป็นไอ้มินิอ่ะ
อืมน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นสีอะไร
สีชมพู
โอ้
เฮ้ย
มันคืออะไรอะคะ
เมลอนบาร์
เมลอนบาน
ขนมปังเมลอน
อ๋อเป็นตัวหายากเลยใช่ไหมเฟิร์น
ใช่ค่ะอันนี้คือ ตัวแร
อื
อืม
ม
ต้นหอม
ต้นหอมจิ๋ว
เก่า
นี่ไงอ่ะเทียบ้สิลูก
โอ
เก่ามากค่ะ
อันนี้น้อง
อ่ะเฟิร์น
อ่ะเฟิร์น size mini ส่วนเจด้าค่ะไซส์นี้ถูกแล้ว
อ่า
เรียงข้างกันถูกไซส์เลย
เรา
โอ้
โอ้เดี๋ยวเราจะได้บีบกัด
อันนี้ก็จะแรอีกระดับเลย
โอ้
แรกว่า
น้องเฟิร์นดูสิ
โอ้อันนี้แลอีกระดับค่ะ
อือหือ
<laughs> ต้นหอมเต็มไปหมด
อ๋อมันไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละล็อตเหรอลูก
ผลิตแต่ละครั้งไงคุณแม่
อืม แม่แม่ดูแม่ดูยังก็เหมือนกันนะเฟิร์นเฟิร์นรู้ว่ามันต่างกันตรงไหนลูก
ขอบคุณค่ะ แล้วก็จะมีพวกอย่างนี้
โอ
นี่ไงอันนี้แหละเอาเลย
้
อันนี้มันจะโลมากกล้วย
ลูกเอา
กล้วย
กล้วยสีขาวกับกล้วยสีแดงเอ๊ะกล้วยสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์นลองดู
มีกล้วยแดงด้วย
กล้วยแดงเดี๋ยวแป๊บนึงหนูเอานี้ไปเก็บ
นี่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้มี
เพราะว่ามันไม่ได้โชว์เพราะว่าวัน
มีลิง ข้างบนก็สีทอง
อันนี้กล้วยแดง
หรือไม่ต้องจับ
อันนี้คืออะไรครับกล้วยสีแดง โอ้โห
อันนี้ แอะ
เจด้าผมไม่ชอบเจด้า เท่ากันนะ แล้วก็มีแตงกวายี่ห้อ
ลองบีบเทียบกันสิลูก
โอ้คุณแม่แตงกวาทอง
โอ้โห
แล้วก็ลูกออสอะไรเงี้ยอุนจิเราอยู่ไหน
นี่คือแตงกวาทองเหรอฮะ
เราต้องใช้แพ็กเกจ
ค่ะ
โอ้โหเคยเห็นไหมเฟิร์น
อันเท่าเอาเฟิร์นเอานิ้วนิ้วไหนหนูลูกไปเทียบ
นี่ ถ้ามองใกล้ๆถ้านิ้ว
<laughs> ชี้นะเฟิร์น
เออเท่านิ้วชี้เอง
ชี้
แล้วจะมีอันเนี้ยมินิอุนจิ
อู้อัน
อื ม
อันนี้น่ารัก
อันเนี้ยมินิอุนจิ
ไหนอ่ะลอง เฟิร์นลองวางสองมือทาบดูสิ
เปิดลองดู
มินิอุนจิ
ไหนคะ
ดูอะไรที่เป็น
อื้อหือ
มันจะมีทั้งหมดเนี่ย เลี้ยวขวาค่ะข้ามไปแล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้
เลี้ยวขวาเลยมัน
โอ้
เฟิร์นระวังหู
เลี้ยวขวา อะไรลูก
โอ้โหพี่ฝน ทุกสีเลย
มันประมาณสิบสิบอัน้น่ะ
โอ
แต่ถ้ารีบที่แรมากๆก็จะเป็นลูกออสเนี่ยประมูลกันแพงที่ที่เว็บญี่ปุ่น แต่มันไม่ slow นะ
ไหนคะ
มันแข็งมันมันนิ่มแต่มันไม่ slow
มีลายหัวใจ
อืม
อุ้ยตาแบ๊วมาก
ไหนครับลองดูชิ้นเล็กๆดูสิอ่าไหนลองโชว์ทีละชิ้น
อุน อุนจิก็สโลว์
นี่คืออุนจิใช่ไหม
คุณ
ถืออุนจิคนละอันกันเลยเหรอ ของจะได้เป็นอุนจิสีอะไรคะ
เออมันจะมีเป็นกล้วยกล้วย
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
กล้วยกล้วยแลเราเหมือนเรามีอุนจิ
มีสีอะไรอีกคะของน้องเฟิร์นตัวอะไรคะ
ค่ะ
มันก็สีฟ้ากล้วยแหละสีน้ำเงินเรา
เป็นตัวลูกออสใส่โบ
ตัวลูกออสอ๋อ
มีสีอึด้วย
นี่
สีช็อกโกแลต
อันนี้มันอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ไม่ slow แต่ว่าแร
แล้วที่ที่ทั้งหมดที่พี่ฝนเอามานี่อันไหนที่แบบเก่าแก่ที่สุดเลยอะพี่ฝน
ได้รางวัลนะเฟิร์น
อืม
โอ้
คือบนบนฐานนี้มีมูลค่ามหาศาลเลยนะฮะ
นึกไม่ออก
อืม
ข้างบนยิ่ง
หายไปทั้งฐาน
แล้วก็จะ
เยอะ
เลย
มีอันนี้ด้วยนะอันนี้จะไม่จริงๆแล้วไม่
นี่ครับ
เด็กจะถามแต่ว่าเขาไม่เห็นของไง มันจะเป็นแทงเกอร์มินิอันนี้จะ slow อันนี้เจด้าเคยเห็นแล้วมั้ง
เคยแล้วค่ะ
อันนี้
อุ้ย
เหมือนเฟิร์นเอามาดู
อันนี้
โอ้โหนี่ใส่กล่องอย่างดีเลย
อ๋อ
อันนี้แม่ตอนรุ่นใหม่ก็ยังฮิตเลยอ่ะ
อันนี้รุ่นเก่า
เฟิร์นลองบีบดูรุ่นจะรู้
เก่าปีอะไรนะคิดว่าน่าจะสอง
พี่ฝนอันนี้พี่ฝนได้ตั้งราคาหรือยังอะคะ
อ่าฮะอันนี้มันอยู่ประมาณเจ็ดร้อย อันนี้เจ็ดร้อย
เห็นไหมคะ
แต่ละอันมันกี่ปีแล้วเนี่ยพี่ฝน
ไม่ค่อยรู้พี่แต่ถ้าพูดถึงแทงเกอร์น่ะประมาณ
แต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นแรกๆเลยเนี่ย
ใช่ถ้าแทงเกอร์นะรุ่นแรกน่าจะประมาณสองพันสี่สองพันห้า
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้ตอนหนูเกิด
แมวน้ำผลิตสองพันสองพี่ สองพันสองผลิตรุ่นสอง
โอ้โห อือหือสุดๆเลย
สีดำ
นี่
รองเท้าต้องให้สี
อันนี้ตัวอะไรคะ
แทงเกอร์เหมือนกัน
แฮงเกอร์อ๋อ
มีไหมเก็บบ้างก็ได้นะมันมีเยอะเลย เอามาดู
แล้วก็จะมีนิพีรุ่นเก่าเป็นสีน้ำไอโบน
อ่ะเฟิร์นดู
ที่ได้เคยมีไหม
อันนี้มันรุ่นเก่ามาก
อ๋อเก่ามากมาก
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ไอบู
ว้าวคุณแม่ดูสิ
อืม
อันนี้กินได้เลย
เผื่อไว้บนโต๊ะกินข้าวนี่หยิบผิดได้เลยนะเฟิร์น
อันนี้จะเป็นพีทพีทพีทไอบูมรุ่นแบบ
เป็นเนื้อนิ่มๆป่ะคะ
อันนี้น่าจะ
หรือว่าอ๋อเป็นสโลว์
เป็นเป็นเนื้อสกุชชี่นี่แหละเจด้าลองดู มันตอนนี้เหลืออยู่สาม
มีตาลิงด้วย
มีรูปลิงด้วย
อืม
โอ้กลิ่นออก
อ่ะกดนมกดนม
คือคือถ้าไม่มีไม่มีตาลิงนี่ก็อีกราคาหนึ่งเลยนะพี่
อืมอ๋อตาลิงนี่คือพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยอืม
โอ้มันจะมีงานก๊อปมาไงคุณมารู้อ่ะมันก๊อป
ลองบีบดู
ไหนก็ลองบีบดูสิลูก
คนเดี๋ยวนี้คนก๊อปไอบูมเยอะมากเลย
รู้แต่ว่าแต่ว่าเด็กคนที่เขาเก็บจริงๆเขาก็ไม่ค่อยเก็บนะแต่ก็เก็บบ้างแป๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่เขา
คือถ้าเกิดมันดูดีจริงๆก็
ใช่เพราะมันออกช้าของพี่แบบว่า
นี่อะไรคะ
นม อันนั้นคือแบบเหมือนกับ
มันมีขวดเล็กกว่านี้พาไปละ
ถ้าของไอบูมนานๆออกทีแต่ก่อน
อืม
เท่านิ้วก้อยนี่เหรอวะ
แต่เดี๋ยวนี้แบบออกรัว
อื ม
แต่มันสโลว์มาก
อืม
นี่อันนี้ อันนี้
ไหนครับ
คนใส่กางเกงใน
มีอึอยู่บนมือ
มีอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นสีอึ
มีสีดำด้วยไม่ใช่เหรอลูก
ไม่มี มีสีอึ
แล้วของน้องเฟิร์นอะไรอยู่บนมือคะ
สตรอเบอรี่
โอ้เน้นไปทางของกินใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มี
เกินมือแล้ว
อืมต้องใส่รวมกันไปก่อนกัน
โอ้
โอ้เรนโบว์
ถ้ามือจะได้ข้างเดียวเท่านั้นแหละลูก
นี่คือเรารวมขวด
อันนี้คาบไว้ลูก
<laughs> ในมือเฟิร์นคืออะไรคะ
กล้วย
อาจจะได้กล้วยใหญ่
โอ้โห
หนูอยากได้กล้วยนี้
อันนี้
อยากได้กล้วยนี้ด้วยอยากได้ทุกกล้วยเลย
นี่คือ กล้วยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
น้องมันมาข้างๆน้อง
เอ้ยที่กล้วยนี่เหรอ
อื
จะได้
ม
แค่นี้ ใช่ค่ะเพราะต้องพับแบงค์ต้องพับแบงค์ค่ะพี่ ต้องพับแบงค์
ไปกินกล้วยน้ำว้าอยู่นะพี่นะ
ออดอะ
กินได้เป็นยกยกสวนเลยเนาะ
อืม อืม เนี่ยเขาจะมีถ้ารุ่นไหนเหมือนกันแต่ไม่มีพวกพระยี่ห้อลิงอะไรเงี้ย ก็อีกราคาหนึ่ง
อืม นี่คือกล้วยสีขาว
มีโอกาสแล้วลูกรีบบีบเลยลูก
<laughs>
อืมหนูอยากเล่นอะไรบีบเลย
ไหนน้องเฟิร์นลองบีบดูสิ ไหนเฟิร์นถือกล้วยถือกล้วยแดงมาหน่อยลูก
มันไม่ใช่มันนิ่มแต่มันไม่ slow ลูกออสนะแต่ว่าเขา
อืมตรงมันน่ารักมาก
อืม
มันน่ารักตามันไงพี่ตามันแบ๊วแบ๊ว
ค่ะ